สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ Senior Club ใช่ไหม Senior Club สวนลุมพินีนะครับก็เป็นหนึ่งในนโยบายของเราที่จะสร้างชมรมผู้สูงอายุให้ครบถ้วนทั้งกรุงเทพมหานครที่ลุมพินีเขามี Senior Club ที่คุณหมอสมชายท่านนี้
ครับผม
เป็นผู้ก่อตั้งมาถามว่าทำไมต้องมี Senior Club ก็เพราะว่าเรามีผู้สูงอายุจำนวนมากในกรุงเทพมหานครนะเราปัจจุบันเราเป็นสังคมผู้สูงอายุที่สมบูรณ์แบบแล้ว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ครับ
เป็นอายุเกินยี่สิบสองเอ่อหกสิบปีนะครับขณะเดียวกันก็จะมีที่อายุ ที่บางเขตเช่นสัมพันธวงศ์เนี่ย มีผู้สูงอายุที่เกินหกสิบปีถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นเราต้องมีการรองรับผู้สูงอายุแต่การรองรับของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นการทำเตียงผู้สูงอายุเวลาป่วยนะเพราะเราไม่อยากให้ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุติดเตียงอ่ะหรือว่าติดบ้านเราอยากให้มาติดเพื่อน นั้นไอโครงการชมรมผู้สูงอายุเป็นสิ่งสำคัญนะให้ผู้สูงอายุมีกิจกรรมสร้างคุณค่าอย่างที่สวนลุมเนี่ยคุณหมอสมชายท่านทำมากี่ปีแล้วหมอ
ก็เพิ่งจะสตาร์ทได้ประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนได้ครับครับผม
เจ็ดเดือนแล้วอย่างเงี้ยก็จะมีกิจกรรมให้ผู้สูงอายุมาที่น่าสนใจอย่างฝั่งซ้ายนี่เลยเนี่ยก็จะมีทำสอนให้เล่นซูม มาสอนให้เล่น TikTok ก็ไม่ใช่มีแต่เรื่องที่ที่ใช้ประโยชน์เป็นเทคโนโลยีไม่ได้แต่ว่าอันนี้ใช้เทคโนโลยีเลยสอนให้ผู้สอนผู้สูงอายุใช้ซูมมีฝึกทำสีน้ำอันนี้ทำอะไรนะครับอาจารย์ทำนวดโอ้โห
กดจุดสะท้อนเท้า
มันมากเลยอันนี้มันมากนะนวดจุด
กดจุดสะท้อนเท้า
อาจารย์นวดมาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยมา
ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะอาจารย์
นั่นน่ะ สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
เอ้ยแล้วสอนผู้สูงอายุนวดไหมหรือว่าบริการผู้สูงอายุ
ก็เริ่มแรกก็สอนผู้สูงอายุที่ศูนย์สี่แปดนาควัชระค่ะ
อ๋อ
ก็เริ่มแรกแล้วก็สอนมาเรื่อยๆหลายรุ่นแล้วค่ะ
ดีครับนี่ผมกำลังโดนอาจารย์เขากดเท้าอยู่นะ
ค่ะ
โอ้โหมันมากฮะเป็น หลังจากวิ่งมาเมื่อเช้าวิ่งมาสิบสี่โลนะ
ใช่ค่ะ
มากดเท้านี่พวกเรารู้สึกสบายบ้างไหม
รู้สึก
ขอโทษขอโทษอนุญาตนะถ่ายเท้าไม่เป็นไรเนาะ
ได้ค่ะอาจารย์ไม่เป็นไร
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมโอ้สบายมากนะนี่ มีกี่จุดนะอาจารย์
หกสิบสองจุดแต่ละข้างค่ะหกสิบสองจุดแต่ละข้างนะคะ
อ๋อหกสิบสองจุดนะ โอ้โหวันนี้เดี๋ยววิ่งสบายเลยครับ
เท้าซ้ายเท้าขวาก็ระบบเหมือนกันแต่จะแตกต่างก็คือเท้าซ้ายมีหัวใจม้ามขวามีถุงน้ำดีและไส้ติ่งนะคะ
โอเคครับ อ๋อครับ
ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์เขานวดนวดนิ้วโป้งผมบอกผมเจ็บแต่ว่าบอกมีปัญหาเรื่องสมอง
ค่ะ
สมองไม่ค่อยดี
ก็ก็คือใช้งานสั่งงานนี่คือเราไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนไม่เต็มที่นะคะเป็นการผ่อน
อ๋อยังไม่ได้พักผ่อน โอเคเดี๋ยวให้หมวดลาช่วยไลฟ์คุยกับคุณหมอสมชายหน่อยความเป็นมาเป็นไป
อาจารย์ไม่เป็นอยู่เหรอ
โอ้เมื่อยมากครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับโอ้นักวิ่งอ่ะพี่ลาด
ครับ
ช่วย
กิจกรรมของ Senior Club นะ Senior Club Days นะครับก็คือเป็นการรวมตัวของ ผู้สูงวัยแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เป็นการช่วยช่วยกันในการ
ครับ
เกิดเป็น community ขึ้นมา
ครับผม
อันที่สองเราต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้สูงวัยแล้วก็เด็กๆที่เข้ามาร่วมแจมกันนะแล้วก็เกิดเป็นนวัตกรรมการดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เกิดเป็นการรวมตัวและเกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา
ครับ ครับ
ซึ่งในกิจกรรมตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นการดึงภาคีเครือข่ายร่วมระหว่างภาคเอกชนชุมชนภาครัฐแล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกัน เราก็มีการจัดตั้งเป็นทีมงานขึ้นมา
นี่ครับสุขนะ
ขอบคุณอาจารย์
หมอทำหน้าที่แทน
เอา
สบายเคลิ้มเลย
เป็นไงบ้างอาจารย์เป็นไงบ้าง
เคลิ้มมาดูโหเคลิ้มเลยอาจารย์เขามือแบบมือทองเลย
เออเออเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ต้องเดินเยอะเดี๋ยวมี
อย่างนั้นไลฟ์ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนก็ได้
ครับ
ตามตามหมอชายไปเลยให้หมอชายอธิบายหน่อยว่ามีงานอะไรบ้าง
อ่ะพี่เชิญเลยครับ